สวัสดีครับ โอ้โห แฟนปีศาจแดงช่วงนี้นี่ต้องบอกนะครับว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากที่สุดแล้วนะครับ ในรอบเป็นปีเลยนะครับ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เก็บชัยชนะ สี่ นัดรวดในศึกพรีเมียร์ลีกครับ ล่าสุดเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ คลีนชีทอีกต่างหากครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้ครับ ไมเคิลคาริกเขาทำได้จริงๆนะก่อนหน้านี้นี่แหมเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ไม่สามารถจะเอาชนะได้เลยนะครับ แต่ว่าเกมนี้ครับทำลายอาถรรพ์ได้แล้วนะครับแมนยูนี่กลับมาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว จุดเปลี่ยนที่สำคัญก็น่าจะมาจากจังหวะใบแดงของทางด้านคริสเตียนโรเมโรนั่นเองนะครับนักเตะกองหลังของทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ครับจังหวะนั้นนี่ ทางฝั่งของโรเมโรก็รู้นะครับว่าพลาดครับคือได้บอลอยู่ด้วยแท้นะครับจับจับบอลลั่นไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็จะตามไปเล่นบอลที่ไหนได้ครับไปเหยียบใส่ทางด้านคาซิมิโร่อาร์เจนตินาเหยียบบราซิลครับเขาก็รับสภาพนะนะครับคือก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงก็คงจะต้องเป็นใบแดงโดยตรงครับดีนะนะครับจังหวะดังกล่าวดีคาซิมิโร่ไม่ได้เจ็บอะไรนักหนานะตอนแรกก็มองโอ้โห เป็นไรมากหรือเปล่านะครับแต่ว่าอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนั้นแหละคือจุดเปลี่ยนครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือแมนยูกับสเปอร์นี่คือเห็นเลยว่าสเปอร์นี่คือมามาตั้งรับนะครับอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็รอจังหวะสวนกลับนะครับเพราะว่าพวกเขามีนักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บเยอะนะครับตัวที่ลงไปนี่ก็ไม่ใช่ตัวหลักๆนะไอ้ต้องบอกว่าแมนยูโชคดีด้วยนะครับเพราะว่าเจอสเปอร์ในช่วงเวลาที่พวกเขาเนี่ยไม่ฟิตสมบูรณ์ครับโทมัสแฟรงค์นี่เนี่ยมีนักเตะให้เลือกใช้น้อยในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือต้องบอกนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ full team นะครับนักเตะนี่สมบูรณ์มากๆนะครับแล้วก็ไมเคิลคาริกไม่ต้องคิดมากเลยนะครับคือนักเตะเล่นยังไงก็เล่นอย่างนั้นไปนะครับนักเตะสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยคือเนี่ยชุดนี้อยู่แล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นพวกคุณเล่นกันมาก่อนได้เล่นแบบไหนคุณก็เล่นแบบนั้นนะครับอาจจะมีจังหวะเร่งเกมขึ้นมาบ้างอะไรนะครับหรือว่าจ่ายบอลให้มันแม่น แม่นยำเพิ่มมากขึ้นแค่นี้เองนะครับที่เหลือนี่ก็คือปล่อยให้บอลนี่มันไหลมัน flow ไปนะครับแล้วก็นักเตะเขาก็ เขาก็เล่นด้วยกันมาหลายเกมแล้วนะชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความเข้าใจนี่เราก็จะเห็นนะครับว่าเออจังหวะการเติมนะครับจังหวะการจ่ายทะลุช่องเนี่ยจังหวะการวิ่งหลอกนี่เออก็ ทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ smooth เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับสเปอร์อย่างที่บอกไปนะครับว่านักเตะดีมีปัญหาอาการบาดเจ็บเยอะแล้วพอมาเหลือสิบคนโอ้โหเข้าทางแมนยูเลยนะครับแมนยูนี่ก็คือครองบอลแล้วก็หาจังหวะนะครับแล้วก็มาได้ประตูแรกนี่จากทางด้านไบรอันเอมโบโม เอมโบโมอีกแล้วครับท่านนะจังหวะ จ่ายของคอบบี้ไมนูครับนี่ต้องบอกนะครับว่าเป็นหนึ่งอีกหนึ่งลูกสูตรนะแบบไม่เคยเห็นนะครับลูกสูตรแบบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นเจ้าพ่อฟรีคิกทีมหนึ่งเลยนะครับแข่งกับอาร์เซนอลได้เลยในเวลานี้เนี่ยครับจังหวะเตะมุมเข้ามาเนี่ยครับบรูโน่เตะเข้ามาแล้วก็เป็นคอบบี้ไมนูเนี่ยแม่ตบเข้าไปตรงบริเวณ กรอบเขตโทษครับแล้วก็ไบรอันเอมโบโม เน้นทิศทางเลยนะครับโถช่องนั้นเป๊ะๆเลยนะครับบอลนี่แบบ ต้องบอกนะครับว่า perfect ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรกนะครับแล้วก็ครึ่งหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีก็ พยายามครองบอลเปิดเกมรุกเปิดเกมบุกนะครับมีจังหวะยิงเยอะแยะเต็มไปหมดนะนะครับเกมนี้นี่แมนยูมีโอกาสยิงทั้งหมดถึง ยี่สิบสาม ครั้งนะครับแล้วก็ตรงกรอบ เก้า ครั้งนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลนี่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่สเปอร์นี่ สามสิบหก สเปอร์นี่มีมีโอกาสยิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองแม่ก็เสียดายหน่อยนะครับตรงที่ว่าโอกาสยิงตรงกรอบของแมนยูถึง เก้า ครั้งแต่ว่าได้มาแค่ สอง ประตู ลูกที่สองนี่ก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ครับแม่ก็ต้องบอกนะครับว่าดาโลนี่เปิดเข้ามาแล้วก็เป็นเซสโก้นี่โมงไม่ถึงอ่ะนะครับบอลบรูโน่ ยิงเข้าไปท่านก็ ลุ้นเสียวๆเหมือนกันจะล้ำหรือไม่ล้ำเดี๋ยวกลัวกรรมการบอกว่าล้ำนะครับแต่ว่าโอเคก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้วแมนยูเกมนี้นี่ยิงได้มากกว่านี้อีกนะนะครับแต่ว่ามันเป็นจังหวะออฟไซด์ซึ่งก็ออฟไซด์จริงๆนะนะครับ จริงๆแล้วแมนยูเนี่ยคือควรจะมีลูกที่สามลูกที่สี่ด้วยนะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงนาทีที่เก้าสิบห้าช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายเลยโอ้โหบรูโน่แบบแอสซิสต์ให้กับทางด้านเบนจามินเซสโก้คนเดียวโล่งๆคือตอนโยนเข้าไปนะครับก็คิดอยู่เฮ้ยจังหวะนี้นะอยู่คนเดียวนี่ พักอกก่อนแล้วก็ค่อยยิงก็ได้นะแต่ว่าเบนจามินเซสโก้ใจร้อนโหม่งแล้วโหม่งเบาเหลือเกินแล้วแถมโหม่งแบบโหม่งกลางประตูอ่ะก็ผู้รักษาประตูเขายืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอ่ะนะครับก็สบายสิครับโอ้โหลูกนั้นบรูโน่ เฟอร์นันเดสสิอยากจะร้องไห้กับพระเจ้าเลย ไม่งั้นจะได้อีกหนึ่งแอสซิสต์แล้วนะนะครับเพราะว่าบรูโน่นี่ก็ต้องการอยากจะทำลายสถิตินักเตะที่ทำแอสซิสต์มากที่สุดของทางด้านพรีเมียร์ลีกซึ่งฤดูกาลนี้นี่เขาก็ยังคงมีลุ้นอยู่นะครับแม่เบนจามินเซสโก้เกมที่แล้วนี่ลงมา ทำประตูได้นะครับเกมนี้นี่เกือบอีกแล้วนะแม่ จริงๆเลยถ้าเข้าไปนี่เรียกว่าหล่อเลยนะสำหรับทางด้านเบนจามินเซสโก้ครับ เอาเกมนี้นักเตะแมนเชสเตอร์แต่แต่ละคนนี่คะแนนความสามารถเป็นยังไงบ้างครับก็ขออนุญาตเอามาจากทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ละกันนะครับสื่อเจ้าเดิมเจ้าประจำนี่แหละครับ และแม่นไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะครับโดยเฉพาะแบบครึ่งหลังนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเอาไปหกคะแนนก็พอนะครับถือว่าไปยืนเดินเล่นอยู่ในสนามอะนะครับแต่ที่กองหลังครับเดียโก้ดาโลก็จะบอกนะครับว่าได้หนึ่งแอสซิสต์นะครับสำหรับทางด้านดาโลในเกมนี้ครับเจ็ดคะแนน แฮร์รี่แม็กไกวร์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ต้องบอกนะครับว่างานสบายมากๆนะครับกองหน้าของสเปอร์นี่แม่เรียกว่าทำอะไรแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้เลยครับได้หกคะแนนเช่นเดียวกับลิซันโดมาร์ติเนสครับได้หกคะแนนคืออย่าไปมองนะครับว่าให้ได้หกนี่ถ้าเล่นไม่ดีไม่ใช่งานมันน้อยอ่ะมันไม่มีงานทำก็เลยไม่รู้จะเอาคะแนนตรงไหนแบบแบบมามาบวกเพิ่มให้ครับ ลุคชอครับได้เจ็ดคะแนนนี่ก็บอกนะครับว่าแม่ คืออายุเยอะแล้วดิแต่ว่า กลายมาเป็นต้องเรียกว่าความเก๋าอ่ะนะครับต้องบอกว่าลุคชอนี่ลูกเก๋าของเขาเนี่ยช่วยเหลือทีมได้เยอะมากๆครับ คาซิมิโร่นี่เป็นอีกหนึ่งเกมนี่มีมีจังหวะเกือบทำประตูได้ด้วยครับลูกโขกของทางด้านคาซิมิโร่ครับแม่ถ้าโขกเข้าไปนี่ เปลี่ยนคาซิเมโร่เล่นกองหน้าเลยมั้งเนี่ยนะครับ ได้เจ็ดคะแนนครับก็เรียกว่าเป็นตัวที่ คุมแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หมดเลยนะครับคอบบี้ไมนูเล่นฉลาดนะครับก็เล่นดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ไมเคิลคาริกมานี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทุกเกมครับ เกมนี้หนึ่งแอสซิสต์ครับได้แปดคะแนน อามัดเดียโรก็ยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับก็พยายามที่จะเปิดช่องว่างพยายามที่จะวิ่งพยายามที่จะ cross นะครับแต่ว่าเกมนี้ดูอาจจะแบบ drop ๆไปนิดนึงนะนะครับไม่เหมือนกับเกมก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาครับได้หกคะแนนครับสำหรับท่านอามัดเดียโรครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ยังคงเป็นบรูโน่อยู่เหมือนเดิมนะครับพยายามที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเหลือทีมนะครับวิ่งทั่ววิ่งทั่วสนามอ่ะนะครับคือแบบทั้งเปิดทั้งจ่ายทั้งเคาะบอลทั้งหาช่องทั้งยิงครับเกมนี้ได้หนึ่งประตูครับแต่ว่าฝั่งของ แมนเชสเตอร์ Evening News เนี่ยให้เจ็ดแต้มครับ คุณย่าแหมดีก็บอกนะครับว่าช่วงครึ่งแรกนี่มีจังหวะยิงไกลแหมถ้าเข้าไปดิสุดสวยเลยนะครับก็พยายามที่จะเชื่อมเกมนะครับให้กับกองกลางกับกองหน้าครับคุณย่าได้เจ็ดคะแนนครับแบรนด์เอมโบโมแหมเกมนี้มาอีกแล้วนะสำหรับทางด้านเอมโบโมครับได้แปดคะแนนนะครับเนี่ยเป็นนักเตะที่คุ้มค่ากับการลงทุนมากๆเลยนะครับสำหรับทางด้านไบรอันเอมโบโม ตัวสำรองลงมาเป็นยังไงบ้างแหมเบนจามินเซสโก้แหมอุตส่าห์ ยังได้หกคะแนนนะแหมจริงๆแล้ว โขกแบบนั้นนี่ให้สี่คะแนนก็พอมั้งอ่าหกคะแนนครับ มัสรุยนะครับอูกาเต้รวมถึงทางด้านโจชัวเซิร์กเล่ดีลงมาก็ต่างแต่ละคนแต่ละคนก็ได้ไปคนละหกคะแนนนะครับรวมถึงทางด้านไทเลอร์เฟรเชอร์ด้วยก็ลงมาให้แบบได้มีโอกาสลงสนามในพรีเมียร์ลีกครับได้หกคะแนน แต่จริงๆแล้วนี่คือ แมนเชสเตอร์ Evening News ให้ก็ให้คะแนนแปลกๆนะนะครับเพราะว่าคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดเนี่ยในเกมนี้ก็ต้องเป็นทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับแต่ว่าแหมให้คะแนนบรูโน่นี่กดลงมาต่ำเหลือเกินนะครับแต่ว่าเกมนี้บรูโน่เป็น Man of the Match นะครับเอาแจ้งไว้ก่อนนะ แต่เกมนี้นี่ทำให้เราได้เห็นเลยนะครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ไม่มีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์นะครับเพราะว่ามีทางด้านไบรอันเอมโบโมเนี่ยก็กลายเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นตัวจริงไปแล้วนะครับสามารถที่จะช่วยทีมเนี่ยในการทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็เรียกว่ายิงไปสิบลูกแล้วนะสำหรับทางด้านไบรอันเอมโบโมนะครับในฤดูกาลนี้นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่พัฒนาเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับก็คือก็คือเรื่องของทางด้านลูก set piece นั่นเองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เรียกว่าคือมีตัวจ่ายบอลที่สวยอย่างทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ดูง่ายนะครับวางบอลแม่นมากๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทีมงานของไมเคิลคาริกเนี่ยเน้นเน้นเรื่องของ set piece เป็นพิเศษนะครับและตอนนี้กลายเป็นอาวุธลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วแต่สิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ควรที่จะปราณีตขึ้นมานิดนึงก็คือไอ้เรื่องจังหวะออฟไซด์นี่แหละครับ คือแบบถ้าดึงจังหวะกันสักหน่อยนึงนะครับ หรือว่าไปคือกองหน้านี่แบบเช็คไลน์สักหน่อยนี่ป่านนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีสกอร์เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะกับเกมนี้นะครับ เกมก่อนหน้านี้เราก็เห็นเหมือนกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่บางครั้งแบบออฟไซด์แบบนิดๆหน่อยๆอะนะครับถ้าแก้ตรงนี้ได้เนี่ยโอ้โหรับประกันได้เลยนะครับว่าแมนยูนี่จะได้ประตูเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกเยอะเลย แต่ไม่เป็นไรครับแค่นี้แฟนปีศาจแดงก็แฮปปี้แล้วนะครับ เท่ากับว่าสัปดาห์นี้แมนยูนี่การันตีนะครับยังไงก็ยังคงอยู่ใน top four อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีคะแนนนำหน้าอันดับที่ ห้า อย่างเชลซีเนี่ยอยู่ สี่ แต้มครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ ยังไงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสัปดาห์นี้ก็อยู่เหนือลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลยังไงก็ต้องตามหลังแมนยูต่อไปครับ แล้วก็พบกับ Inside MAN UTD ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ